สวัสดีครับแฟนๆกีฬาแฟนๆวอลเลย์บอลบ่าวสองลูกขอนำตารางโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้มารายงานว่าวันนี้มีทีมไหนบ้างมาเสนอครับวันนี้เสนอวันนี้มีลีกเกาหลีใต้ครับ สาวไทยลงแข่งบ้างหรือเปล่า ไปติดตามชมกันเลยตารางแข่งวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ประจำวันพุธที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮุนไดฮิลสเตทวิภาวีสีทอง เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ จี เอส Caltex วันนี้ครับวันนี้ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ฮุนไดสเตทวิภาวีสีทอง ที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเก่งอย่าง จี เอส Caltex คังโซวีและซินวา วิภาวีสีทองจะพาทีมนำทีมได้รับชัยชนะให้กับกองเชียร์ประจำบ้านหรือเปล่า รวมทั้งกองเชียร์ที่เมืองไทยด้วย ติดตามเชียร์เธอนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าโมงเย็นติดตามชมติดตามเชียร์ครับ วอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ วันนี้พุธที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้าโมงเย็น แล้วพบกันครับ